มาเวลเซล Thor Auto สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูมากับรถคันนี้เลยค่ะ นี่คือ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะที่รักค่ะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ
ออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลค่ะ กับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นนะที่รักค่ะ น้องคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย นี่โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีไฟ daytime light เป็นเส้นตรงนี้มาให้ มีหนวดด้วยนะคันนี้ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะ กระจังหน้าสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถเลย นี่เป็นยังไงคะ สวยๆเลยนะพี่นะ มาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะที่รัก นี่ล้อนะคะเป็นล้อแม็ก จี อี นะคะพี่ค่ะก้านยกหยดแดงด้วยนะคะ ได้เป็นยางพ็อกซี่นะคะพี่ค่ะนี่เลย กระจกข้างนะคะสีเดียวกับตัวรถนะ ตัดด้วยดำด้านแซมไฟเลี้ยวนูนด้วยนะ นี่เลยมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในน้องนะคะ นี่ ได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยค่ะที่รักค่ะเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะ สวยๆเลยพี่ขา ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะที่รักค่ะได้เบาะแบบเดียวกับด้านหน้าเลยนะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ที่รักค่ะสวยๆแบบนี้ ไฟท้าย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะพี่ขาสัญลักษณ์ Vios มีสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้นะ สัญลักษณ์ตัว G นะคะที่รักค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังเรามีมาให้ถึงสองจุดกันเลยนะพี่นะ ไฟทับทิมก็มีมาด้วยนะคะ คันนี้นะคะฝาท้ายเปิดแบบ manual นะ นี่ใช้กุญแจไขแบบนี้เลยค่ะพี่ ภายในนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะพี่นะ เรามาดูในส่วนของน็อตโครงสร้างกันนะคะน็อตโครงสร้างเดิมๆไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ที่รักขาอย่างที่เคยบอกไปในทุกๆคลิปเนาะ บริษัท Thor Auto ของเรานะคะ รับประกันไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนค่ะที่รักขานี่ ในส่วนของด้านขวาของตัวรถนะพี่นะเหลี่ยมคมสันของน้องนะคะ ยังอยู่ดี นี่เลย สวยๆเลยนะพี่นะปะเราไปดูภายในกัน นี่เลย ด้านในนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย นี่ หน้าจอแสดงเลขไมล์นะคะพี่คะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเท่านั้น หน้าจอ touch screen เดิมโรงงาน toyota ค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะพี่นะ นี่ เบรกมือของน้องนะคะ สวยมากๆ คอนโซลด้านหน้านะคะ คุมโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold แบบนี้เลยค่ะที่รัก อ่า ใครสนใจนะคะ รีบเข้ามาจับเข้ามาจองน้องได้ที่บริษัท Thor Auto เลยนะคะ คันนี้นะคะ บอกอีกครั้งหนึ่ง Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถกับบริษัท Thor Auto ได้นะคะ หากใครสนใจเข้ามาได้เลย